ชื่อโรซิยอบินโดโลค่ะ ประธานกลุ่มชุมชนบ้านบางู บาติกบ้านบางูค่ะ ก็มีเป็นเขียนลายซะส่วนใหญ่ เป็นการเขียนด้วยจันติ้งอะค่ะ หลังๆก็จะมีมาผสมกับลายบล็อก แต่ที่หลักๆที่ชุมชนบ้านบางูทำก็คือเป็นการใช้เทียนซ้อนเทียนค่ะเพราะว่าอันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าจะชอบ แต่ละชิ้นไม่เหมือน ถ้าทำสองชิ้นก็สองแบบ
ก็คือลายประจำกลุ่มนี้เป็นลายอะไรคะ
อันเนี้ยค่ะมันจะเป็นเหมือนเป็นคลื่นของเวลาเราหยดน้ำอะค่ะ
แรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
ภาพอากาศบ้านเราอะค่ะส่วนใหญ่จะฝนตกใช่ไหม
อ๋อ bangun.
โอ้เท่อะสวยอะเนี้ย
ผ้าพันคออยู่ไหนนะ
อันนี้วาดเองไหมคะ
วาดเองค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคไม่ได้ใช้เทียน
งานเพ้นท์เลย
แบบเพ้ นสี
เพ้นสดๆเลย
น่ารักเนาะ
มีเป็นชุดลำลอง และตอนนี้ก็มาพัฒนาเป็นเสื้อเชิ้ต มีเริ่มเป็นทำกางเกง เป็นผ้าพัน ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ เปลี่ยนแค่ลายแล้วก็สีตามที่ยุคสมัยเขาใช้กัน เฟซบุ๊กบาโงบาติก เบอร์ 0813280811